สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้พี่แฮมจะมา reaction นะครับกับซีรีส์นะครับผมใน จักรวาลในกับ War of Y นะครับผมก็มาต่อกันรอบที่แล้วเรา reaction สงครามผู้จัดการไปถูกไหมฮะสงครามผู้จัดการยังไม่จบมาต่อเรื่องนี้ต่อนะครับกับ Y Idol นะครับผมเป็นตอนที่ 3 ของในโปรเจกต์ของ War of Y นะฮะ Y Idol Y Idol เกี่ยวกับอะไรนะครับผมชื่อมันบอกว่า Y Idol นะครับมันเกี่ยวกับการแข่งขัน Idol แน่นอน ทีนี้การแข่งขัน Idol เนี่ยทำไมมันต้องเกิดอะไรที่มันเป็นสงครามเกิดขึ้นมาหรือเปล่าเกี่ยวกับเด็กๆ เพราะอะไรถึงเป็นสงครามขนาดนั้นกับกลุ่ม Y Idol แต่ชื่อเนี่ย Y Idol เวลามันเป็นการแข่งขันมันก็ต้องมีการแข่งขันนะเนาะการแข่งขันมันจะกลายเป็นสงครามได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกับ trailer ตัวใหม่นะครับผมกับ Official Trailer ครับของ War of Y ตอน Y Idol นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยว่าเรื่องย่อเป็นยังไงนะครับแล้วมันเกี่ยวกับอะไรนะครับผมแล้วก็ต้องยอมรับว่านักแสดงในเรื่อง War of Y ใน Y Idol เนี่ยส่วนใหญ่เป็นนักแสดงที่บางทีไม่ได้คุ้นหน้าคุ้นตาบางทีเป็นนักแสดงใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องทำความรู้จักกับน้องๆกันสักนิดนึงนะครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมกับ Official Trailer ครับ Y Idol ครับของ War of Y ก่อนอื่นขอบคุณทาง Copy A Bangkok นะครับที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปเลยครับผมกับ War of Y Y Idol
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ แคมป์ Y Idol
ถ่ายติดดินแดงแล้วนะ
ไหนว่าแค่ประกวดร้องเพลง
นี่คือเงินนะพ่อ บ้านเราจะดีขึ้นมาก
ไว้ใจไว้ไอดอล
ที่เรานั้นพบกัน
โซซัสโซซัส
คุณไม่แน่ใจว่าพีคมี passion กับตรงนี้หรือเปล่า
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ you ซ้อมไม่พอ แต่ you ไม่ยอมเป็น character ไอ้พีค พีค พยาบาลครับพยาบาลครับ
ผมพี่
ปี้ไปทุกเรื่องเลย
มึงทำได้อยู่แล้ว ก็แค่เต้นให้มันน่ารักอะ มึงก็น่ารักอยู่แล้วเปล่าวะ
ถ้าลงแข่งแล้วคะแนนผมห่วยสุดอีกอะที่เราตั้งใจจะชนะไปด้วยกันคือจบนะเว้ยพี่
ครับทราบแล้วครับนายเชิญซ้อมเต้นต่อครับ มึงมาที่เนี่ยเพิ่งมาเล่นเกมนะเว้ย แล้วมึงเห็นคู่อื่นเขาทำกันปะถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่มี airtime ดิ
พี่อยากชนะไปกับผมไม่ใช่หรอ ให้ทำมากกว่านี้อีกอะผมก็ทำได้เว้ยพี่
ให้พีคแม่งออกไปสักทีเนี่ยแม่งโคตรน่ารำคาญเลย
ไม่งั้นคนทั้งกองเขาจะดีกับมึงทำไมผู้กำกับเขาจะปั้นซีนให้มึงเหรอ
ไม่มีมิตรภาพในสงครามและสนามรบ ไอ้โมดเอามานี่โมดไอ้ชี้
กูเหนื่อยชิบหายเลยอะ ที่ต้องทำตัวเป็นคนอื่นตลอดเวลา
มึงจะเป็นคนแบบไหนอะ กูก็รักมึงนะ ถ้าวันหลังมึงมีเรื่อง มึงบอกกูนะ เดี๋ยวกูจัดการเอง
แต่เรื่องนี้เพลงประกอบนะจำได้เพลงเพราะด้วย อ่ะเป็นไงบ้างครับผมแต่คิดว่าตัวอย่างยังไม่ได้เดือดขนาดนั้นนะตัวอย่างจะเป็นเหมือนกับว่า ทุกคนมาแข่งกันนะครับผมในรายการเหมือน Y Idol นะเหมือนจะหาคนที่เป็นเหมือนกับ star ครับผมในกลุ่ม Y Idol นี่นะฮะก็จะมีหลักๆที่เราจะเห็นก็จะมีน้องอยู่6คนนะเข้ามาแข่งขันกันนะฮะแล้วก็ตัวละครหลักที่ดำเนินเรื่องเนี่ยจะเป็นเรื่องของคู่หนึ่งนะครับในเรื่องนี้ก็คือชื่อว่า พีคกับกล้านะครับผมพีคเนี่ยก็คือคนที่เขาน่าจะเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักนะครับผมก็พีคเนี่ยเล่นโดยน้องมิวนะครับก็คือคนที่เราเห็นตั้งแต่เปิด trailer เลยครับจนถึงจบ trailer เลยนะครับเรื่องมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าหลังจากที่สงครามผู้จัดการนั้นยังไม่ทันจบเลยนะครับผมมันก็มีการแข่งขันนะครับในธีมของ Y Idol เกิดขึ้นมาไอ้ Y Idol เนี่ยเป็น Reality Show นะครับผม Reality Show ที่เอานักแสดงหน้าใหม่เนี่ยเข้ามารวมตัวกันอยู่ในนี้นะครับถ้าเหมือนกับเป็นบ้านถ้าเหมือน Reality ทั่วไปที่เราจะมาเปิดบ้านนะครับให้ทุกคนมาเรียนร้องเรียนเต้นเรียนการแสดงต่างๆนะครับผมแล้วก็ซึ่งน้องพีคของเราเนี่ยก็ไปขอพ่อกับแม่เพื่อจะเข้าร่วมรายการนี้นะครับเพราะด้วยอาจจะเป็นเพราะเป็นเด็กๆตีน่าจะเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับต้องการที่จะมาตามฝันในเมืองนะครับผมแล้วก็ที่เหมือนกับว่าพยายามจะเอาเงินไปช่วยเหลือครอบครัวอะไรอย่างนี้เพราะว่าเขามีพูดถึงประเด็นเรื่องของ มาแข่งขันเพื่อต้องการเงินด้วยนะแล้วก็ไปขอพ่อแม่อะไรเงี้ยก็เข้ามาแข่งขันแล้วก็มาเจอกับกล้านะครับกล้าเนี่ยก็คือเป็นเด็กที่เป็นเด็กรุ่นพี่คณะสุดกวนของตัวเองเลยนะครับผมแล้วก็พีคเนี่ยเคยแอบชอบอยู่แล้วอยู่และพีคก็เคยแอบชอบพี่คนนี้อยู่แล้วลึกๆนะครับผมระหว่างเก็บตัวเนี่ยก็ความชอบมันก็เหมือนพัฒนามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งระหว่างเก็บตัวเนี่ยเขาก็ต้องแบบว่ามีโจทย์เหมือนกับเป็นแบบ master class ในแต่ละ week นะเขาต้องแบบเผชิญกับ mission ในแต่ละ week ที่เขาต้องแข่งขันในแต่ละ week ไปเนี่ยซึ่งพีก็พยายามจะหาจุดขายไปแข่งกับคนอื่น ซึ่งคนอื่นเขาก็น่าจะมีจุดขายของตัวเองเนาะหลักๆเนี่ยมันจะมีเด็กอยู่ 6 คนเนาะก็นอกจากมีพีกล้านะฮะก็จะมีน้องอาชิน้องโมสนะครับผมน้องกรนะครับผมแล้วก็น้องเอิร์ธซึ่ง 4 คนนี้ก็จะรวมกันเป็น 6 คน ซึ่งแต่ละคนก็จะมีจุดขายของแต่ละคน ซึ่งพีก็พยายามจะหาจุดขายมา เราจะได้เห็นว่าใน trailer เนี่ยเขามีการพูดคุยกับตัวกล้าว่าเราต้องมีจุดขายบ้าง กล้าก็บอกว่าเออเราต้องเหมือนคู่อื่นบ้าง เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็เลยทำให้ตัวเองเหมือนกับแบบสร้าง story ขึ้นมานะครับผม service แฟนๆนู่นนี่นั่นให้มีการจงการจูบกัน แล้วก็กล้าที่จะไปเกินกว่าที่ตัวเองต้องการด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ได้ airtime ในรายการมากขึ้น แล้วก็เข้าใจว่าความอยากชนะเนี่ยก็กดดันตัวพีคนะครับให้มันแบบมากขึ้นนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์และความรักแล้วหรือมิตรภาพจริงๆแล้วมันกลายเป็นการเล่นเกมเสียมากกว่าเพื่อนอกจากพีคจะเอาตัวรอดแล้วก็ต้องการชัยชนะมาด้วยจนทำให้พีคเนี่ยน่าจะมีปัญหากับผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆก็ได้แก่อาชิโมสนะครับผมแล้วก็กรแล้วก็ซึ่งเราจะเห็นมีฉากทะเลาะกันกับกลุ่มเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเอาพีคออกจากรายการมากอยากจะกำจัดพีคออกมานะครับก็ไม่แน่ใจว่าพีคเนี่ยไปเล่นเกมถึงขั้นไหนเนาะถึงแบบทำให้เกิดความเรื่องราว บาดหมางใจกับเพื่อนๆแบบนั้นก็เลยคิดว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นการหล่อหลอมให้ตัวพีคกลายเป็นคนอีกคนหนึ่งหรือเปล่ากลายเป็นคนที่เอาเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้หรือเปล่าหรือพี่ทำอย่างไรหากชีวิตเขาต้องถูกบังคับนะครับระหว่างที่เราต้องเลือกเนี่ยก็คือชื่อเสียงกับมิตรภาพ ระหว่างชื่อเสียงกับเงินทองแล้วก็มิตรภาพและความรักคิดว่ามันเป็นความรักที่ก่อตัวขึ้นมาจริงๆระหว่างเขากับกล้าทีนี้ความน่าสนใจของมันคืออะไรไหมความน่าสนใจของมันคือเราไม่รู้เลยว่าตัวละครอย่างกล้าชอบพีคจริงหรือเปล่าหรือกล้าก็ต้องการแค่มีพีคมาในการที่ทำเป็นแบบขายจิ้นขาย service เพื่อทำให้ตัวเองอะไปถึงฝันเหมือนกันและพีคก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกหลอกหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วอะพีคก็ ไม่ได้ถูกหลอกหรอกแต่ด้วยความทะเยอทะยานของพีคจนมากเกินไปจนกลายเป็นว่าสิ่งที่มันเคยทำเพราะความรักสิ่งที่มันทำด้วยความรู้สึกที่มันแบบความรักต่อคนที่ชื่อกล้ามันกลายเป็นแปรเปลี่ยนเป็นความอยากเอาชนะทุกๆคนแล้วมาทำให้เขาไม่ได้แคร์คนรอบตัวเขาหรือเขาไม่ได้แคร์แม้กระทั่งกล้าก็ได้เพื่อจะไปสู่จุดหมายของเขาอะไรเงี้ยซึ่งตัวนี้มันมีความน่าสนใจว่า ไอการแข่งขันอะไรแบบเนี้ยหรือความที่อยากจะมีแสงเนี่ยมันจะทำให้คนคนหนึ่งอ่ะมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าจากที่เป็นเด็กดีกลายเป็นเด็กไม่ดีหรือเปล่ารู้สึกว่าพีน่าจะเป็นเด็กดีเนาะจุดประสงค์ของการมาของเขาเพื่อแข่งขันก็คือเพื่อหาเงินเนาะช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือพ่อแม่เนาะทำตามความฝันแต่วันหนึ่งอ่ะไอ้สังคมต่างๆพวกนี้มัน หล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนใหม่หรือเปล่าสังคมที่เรียกว่าวงการบันเทิงเนี่ยมันจะหล่อหลอมให้เด็กคนหนึ่งเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งหรือเปล่าความน่าสนใจคือเราจะเห็นจะมีอีกคู่หนึ่งเกิดขึ้นที่จะแบบเป็นคู่ที่แบบดูจะแบบตบตีกับคู่นี้เป็นหลักๆนะก็คือชื่ออาชีกับ น้องโมสเนาะซึ่งอาชีกับโมสเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเรื่องของเขาแยกออกมานะครับชื่อเรื่องว่าเมียนะคะเรื่องต่อไป ซึ่งเราก็จะได้เขาก็จะเป็นตัวเด่นในนั้นก็คือน้อง first กับน้องโทรุนะครับเราก็น่าจะเคยเห็นน้อง first มาแล้วในเรื่องของแอบหลงรัก The Series ส่วนโทรุเนี่ยเราจะเคยเห็นมาแล้วในเรื่องของ Y Destiny นะครับผมหนุ่มคืนวันพุธเนาะ ซึ่งเราก็อันนี้เดี๋ยวค่อยไปพูดกันในสัปดาห์หน้านะครับผมกับตัวอย่างของเรื่องเมียเนาะแต่ที่แน่ๆคือหลักๆเนี่ยเรื่องนี้จะน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของตัวพีคกับตัวกล้านะครับก็คือน้องมิ้วกับน้องมาร์คภูมินะครับผมสองคนนี้จะเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักๆทีนี้เข้าใจว่ามันควรจะมีตัวละครรับเชิญอีกเยอะเลยแหละที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็คิดว่าการแข่งขันต่างๆมันน่าจะมีตัวละครที่คอยเสี้ยมตัวละครที่คอยเข้ามาช่วยเหลือตัวละครที่คอย คอยบิวคือเรารู้สึกว่ามันได้มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะเข้ามาทำให้เด็กคนนี้มันจะเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยแต่ทีนี้อะไรจะเป็นคนที่ฉุดเขากลับมา พ่อแม่หรือเปล่า ความรักหรือเปล่า หรืออะไรที่จะฉุดเขาให้ออกมาจากวังวนนี้ได้ ซีรีส์จะพาเราไปเห็นหรือเรียนรู้ตัวละครตัวนี้แหละว่า เมื่อเขาต้องเดินทางอยู่ตรงแบบเส้นทางที่เขาต้องเลือกว่าแบบไปซ้ายกับไปขวา dark หรือ white หรือจะเป็นเทาๆ เขาจะเลือกแบบไหน แล้ว มัน เรารู้สึกว่าแล้วมันก็อาจจะสะท้อนความจริงของในสังคมวงการบันเทิงก็ได้ว่าบางครั้งเนี่ยศิลปินบางคนอาจจะหิวแสงจนกระทั่งเขาหลงลืมความสัมพันธ์ของคนรอบข้างหลงลืมความรัก ของคนที่เขารักเราไปก็ได้ แล้วจนสุดท้ายตัวเองแปรเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งแล้ว แล้วก็อาจจะแปรเปลี่ยนจนลืมตัวตนของตัวเองไปแล้วก็ได้ แล้วว่าซีรีส์คงจะพาเราไปเห็นในจุดๆนั้น อ่ะพอพูดถึงเรื่องของการแสดงแล้วรู้สึกว่าเราไม่ค่อยรับรู้ถึงบรรยากาศโรแมนติกในตัวอย่างอันนี้เลยนะครับ เข้าใจว่ามันไม่ใช่ไม่น่าจะมาธีมโรแมนติกแน่นอน น่าจะเป็นธีมที่ดุเดือดประมาณนึง ดูแล้วจะสงสารตัวมิวไกลๆด้วยซ้ำว่าเหมือนมิวกำลังอยู่ในเกมอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอะจากเป็นคนนุ่มนิ่มคนที่อ่อนหวาน turn มาเป็นคนที่แบบต้องร้ายขึ้น หรือเป็นคนที่แบบเห็นแก่ตัวมากขึ้น แล้วรู้สึกว่า มันกลายว่าเราอาจจะดูเรื่องนี้อาจจะดูแบบสงสารน้องมิวหรือเปล่าไม่แน่ใจ อีกนัยนึงก็คืออาจจะ สนุกหรือว่าอาจจะแบบ เจ็บปวดไปกับการแข่งขัน Battlefield ที่มันเกิดขึ้นระหว่างเด็กๆทุกคนก็ได้ เราไม่แน่ใจว่าเราจะความรู้สึกเป็นแบบไหน แต่เรารู้สึกว่าเราดู trailer ตัวเนี้ยไม่รู้สึกว่าความรัก ไม่รู้สึก in love ไปกับตัวละครเสียเท่าไหร่ จะต่างกับ trailer ก่อนๆที่เราดูเนาะรู้สึกว่านี่มันคือสงครามจริงๆ ตามชื่อเลยว่า War of Y นะครับ เข้าใจว่าเรื่องนี้น่าจะแขกรับเชิญเยอะมากๆนะครับผมในวงการบันเทิงเมื่อกี้เห็นแน่นอนคือน้องโซซัสนะครับมีป๊อปปี้ก็มีนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวคงจะมีอีกหลายคน น่าจะมีช่องหนังหน้าโรงก็น่าจะอยู่ในซีรีส์ตอนนี้ด้วยนะครับผมอ่ะรอไปดูกันละกัน ก่อนอื่นก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามที่4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมในตัวอย่างหน้ากับเรื่องเมียนะครับผมวันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย